This feature cannot be used with the number.
Hello? Who is this?
Hello?
Bobby?
Jill, is that you?
Have you been calling me? Can I speak with the police?
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง When Stranger Call โทรมาฆ่าอย่าอยู่คนเดียว โดยจะเป็นเรื่องราวของจิลหญิงสาวมัธยมที่ทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เธอมาทำงานพี่เลี้ยงตามปกติทั่วไป แต่จู่ๆก็มีชายปริศนาโทรเข้ามาหาเธอ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดสยอง เรื่องราวจะเป็นยังไงก็มาติดตามรับชมกันได้เลยครับณเมืองธรรมดาที่แสนสงบสุขหญิงสาวมัธยมคนหนึ่งได้มาทำงานเป็นพี่เลี้ยง เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นในกลางดึกคืนนั้น อลิสใช่ไหม ไม่ใช่ค่ะ ฉันว่าคุณโทรผิดแล้วล่ะ แล้วเธอชื่ออะไรล่ะ ชายคนนั้นได้โทรหาเธอหลายต่อหลายครั้ง และหลังการจบการโทรครั้งสุดท้าย มันก็มีเสียงกรีดร้องดังมาจากบ้านหลังนั้น แต่มันก็ถูกกลบด้วยเสียงของงานเทศกาลที่อยู่ใกล้ ในเช้าวันต่อมา ตำรวจรีบมุ่งหน้ามาที่บ้านหลังนั้น มีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้น หัวหน้าแผนกฆาตกรรมมาถึงแล้ว เขารีบเข้าไปดูที่เกิดเหตุ และเมื่อเขาเปิดประตูของห้องนั้น เขาก็ถึงกับหน้าเสีย เขารีบขอตัวออกมาจากห้องห้องนั้น เขาแทบจะอาเจียนออกมาจากสิ่งที่เพิ่งเห็น ชิ้นส่วนของศพถูกนำออกมาทีละชิ้น หน่วยชันสูตรไม่พบเจออาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุ และความเป็นไปได้เดียวก็คือฆาตกรใช้มือของเขาในการฆ่าและฉีกศพศพนั้น เฟรนช์ฮิลโคโลราโด หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าจิล เธอกำลังซ้อมวิ่งเพื่องานแข่งที่กำลังจะมาถึง แต่เธอก็วอกแวกและทำเวลาไม่ค่อยดีนัก แฟนหนุ่มของเธอเพิ่งนอกใจ เขาได้จูบหญิงสาวคนหนึ่งในงานปาร์ตี้ และหญิงสาวคนนั้น เธอก็คือเพื่อนสนิทของจิล แฟนหนุ่มพยายามขอโทษกับการกระทำนั้น แต่จิลก็เดินหนีเขา เธอมาหาเพื่อนในคลาสเรียนศิลปะ ทั้งสองกำลังคุยกันอย่างสนุกสนาน และทิฟฟานี่ก็เดินเข้ามา และเธอก็คือหญิงสาวที่จูบแฟนของจิล ทั้งสองคนมองหน้ากันไม่ติด หลังจากเลิกเรียนจิลก็ได้เดินทางกลับบ้าน คืนนี้จะมีปาร์ตี้ใหญ่ของโรงเรียน แต่จิลจะไม่ได้ไปปาร์ตี้นั้น เธอถูกพ่อกักบริเวณ จิลโทรศัพท์คุยกับแฟนเกือบเจ็ดร้อยนาที พ่อของจิลต้องเสียค่าโทรศัพท์เกือบหมื่นจากการโทรในครั้งนั้น และจิลก็ต้องทำงานพิเศษเพื่อเป็นการชดใช้ พ่อได้พาเธอมาส่งยังบ้านที่จ้างเธอเป็นพี่เลี้ยง มันเป็นบ้านริมทะเลสาบขนาดใหญ่ และพอส่งเธอเสร็จ พ่อก็ขอตัวไปทำงาน เจ้าของบ้านได้เข้ามาต้อนรับจิล เขาและภรรยากำลังจะไปงานเลี้ยง บ้านหลังนี้เป็นบ้านขนาดใหญ่และหรูหราเป็นอย่างมาก มันใหญ่ถึงขนาดมีสวนอยู่กลางบ้าน พวกเขาจะกลับมาถึงบ้านตอนเที่ยงคืน ถ้าเกิดมีอะไรขัดข้องก็โทรมาหาพวกเขาได้ มีแม่บ้านคนหนึ่งอยู่ด้วย แต่เธอต้องกลับไปดูแลแม่ที่ป่วยตอนสองทุ่ม พวกเขาส่งเด็กๆนอนเรียบร้อยแล้ว เธอก็ต้องเฝ้าดูแลเผื่อพวกเขาตื่นเท่านั้น มันคืองานที่สบายเป็นอย่างมาก บ้านพวกเขามีระบบรักษาความปลอดภัยอย่างดีอยู่ด้วย พวกเขาได้ให้รหัสกับเธอไว้ และพวกเขาก็บอกกับจิล ด้านตรงข้ามจะมีบ้านของลูกคนโตของพวกเขาด้วย แต่เขาอยู่โรงเรียนประจำจึงไม่ค่อยได้กลับบ้านนัก และพวกเขาก็เดินทางไปงานเลี้ยง จิลเองก็สบายใจเป็นอย่างมากงานง่ายๆแต่ได้เงินเยอะบ้านนี้เองก็หรูหราเป็นอย่างมากมีทั้งเตาไฟที่สั่งการด้วยรีโมททีวีที่ซ่อนอยู่ในผนังแล้วจิลก็เผลอเปิดเครื่องเสียงจนเกือบทำเด็กตื่นเธอได้มานั่งอ่านหนังสือแต่ด้วยบ้านขนาดใหญ่มันก็ล่อตาล่อใจจิลเธอได้เดินสำรวจในบ้านหลังนั้นในห้องนอนมีไฟอัตโนมัติห้องแต่งตัวสุดหรูเครื่องเพชรมากมายนับไม่ถ้วนและจิลก็ได้ลองใส่เครื่องเพชรพวกนั้นจู่ๆก็มีใครบางคนเปิดประตูบ้านเธอรีบกลับไปนั่งอ่านหนังสือ แต่คนที่เปิดประตูก็คือแม่บ้านจิลได้ทักทายแม่บ้านและกลับไปนั่งตามปกติจู่ๆก็มีคนโทรเข้ามาแต่เขาก็ไม่พูดจิลได้ยินเสียงเดินของใครบางคนในบ้านแม่บ้านกำลังทำงานอยู่ที่สวนแล้วเสียงเดินเป็นของใครล่ะแต่มันก็เป็นแค่เสียงเดินของแมวเวลาสามทุ่มทุกอย่างดูปกติเรียบร้อยจิลเองก็กำลังโทรคุยกับเพื่อนเพื่อนก็บอกว่าเธอให้เบอร์แฟนจิลไปจู่ๆระบบรักษาความปลอดภัยก็ดังขึ้นเธอรีบปิดระบบรักษาความปลอดภัยนั้นบริษัทรักษาความปลอดภัยก็โทรมาตรวจสอบความเรียบร้อยพวกเขาได้เช็คกับเจ้าของบ้านว่าจิลใช่พี่เลี้ยงไหมพวกเขาก็ยืนยันและบริษัทรักษาความปลอดภัยก็วางสายไป มีเสียงดังมาจากในบ้านเธอไปดูที่สวนแม่บ้านก็ไม่อยู่แล้ว มันก็เป็นแค่เสียงของระบบฉีดน้ำมีใครบางคนโทรเข้ามาหาจิล ฮัลโหล และเขาก็วางสายไป เวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆมีคนโทรเข้ามาหาจิลอีกครั้งแต่เขาก็ไม่พูดและวางสายไป จิลเองก็เริ่มกลัวแล้วเธอหยิบที่เขี่ยฟืนแล้วไปตรวจเช็คในบ้านแต่มันก็เหมือนเดิมในบ้านไม่มีใครเธอไปหยิบไอติมกินเพื่อสงบสติอารมณ์มีคนโทรเข้ามาหาจิลและใครบางคนก็เรียกเธอจากด้านหลัง ทิฟฟานี่มาเยี่ยมจิล ซึ่งจิลเองก็สงสัยทิฟฟานี่เข้ามาได้ไงกันก็ประตูโรงรถมันเปิดอยู่นี่ทิฟฟานี่ได้บอกกับจิล จิลไปเช็คประตูโรงรถแล้วมันก็เปิดอยู่เธอเองก็ปิดประตูโรงรถนั้นทิฟฟานี่ได้มาขอโทษจิลวันนั้นเธอเมามากเธอไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นแต่แฟนคนนี้จิลก็แย่งเธอไปนะคบกันอยู่ดีๆเขาก็ไปตามจีบจิลซะงั้นงั้นถือว่าหายกันละกันนะทั้งสองคนได้คืนดีกันและทิฟฟานี่ก็ขอตัวกลับบ้าน เธอรู้สึกเหมือนโดนใครบางคนจ้องเธอรีบไขกุญแจรถแต่กุญแจก็ตกเธอรีบก้มเก็บกุญแจนั้นและเข้าไปในรถทิฟฟานี่กำลังจะออกจากบ้านหลังนั้นแต่มันก็มีกิ่งไม้ขวางประตูไว้เธอรีบลงไปยกกิ่งไม้นั้นและอะไรบางอย่างก็พุ่งใส่เธอ มีใครบางคนเคาะประตูบ้านอย่างแรงจิลก็คิดว่าทิฟฟานี่แกล้งและเปิดประตูให้แต่มันกลับไม่มีใครอยู่เลยเธอรีบเปิดระบบรักษาความปลอดภัยมีใครบางคนโทรเข้ามาหาจิล แฟนของจิลโทรมาแต่สัญญาณก็ไม่ค่อยจะดีนักและสายก็หลุดไป ทิฟฟานี่โทรเข้ามาหาจิลแต่เธอก็ไม่พูดจิลรีบโทรหาเพื่อนแต่ก็เหมือนเดิมที่ปาร์ตี้โรงเรียนสัญญาณไม่ค่อยดีนักและสายก็หลุดไป เธอพยายามโทรหาเจ้าของบ้านแต่เธอก็โทรไม่ติด จิลตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจตำรวจเองก็ทำอะไรมากไม่ได้ไม่มีการขู่ไม่มีการพูดจาลวนลามแต่เขาก็บอกว่าจะตรวจจับสัญญาณให้จิลแค่ต้องดึงให้เขาโทรหนึ่งนาทีจิลเห็นรถของแม่บ้านเธอก็รู้สึกโล่งใจอย่างน้อยเธอก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเธอไปตามหาแม่บ้านแต่เธอก็เจอแค่กระเป๋าของแม่บ้านที่ถูกวางทิ้งไว้มีใครบางคนโทรหาจิล ได้ตรวจเช็คเด็กบ้างหรือยัง จิลก็ได้เข้าไปดูเด็กในห้องนอนซึ่งเด็กทั้งสองคนก็นอนหลับปุ๋ย มีสายโทรเข้ามาหาจิลอีกครั้ง เด็กเป็นยังไงบ้าง มันรู้การกระทำของจิล จิลรีบปิดม่านทุกตัวในบ้าน จิลรีบโทรแจ้งตำรวจเขาก็ถามที่อยู่จิลเขาบอกให้จิลดึงเวลาการโทรให้เกินหนึ่งนาทีไว้มันโทรเข้ามาหาจิลจิลก็พยายามดึงเวลาไว้แต่มันก็ไม่ทันไฟที่บ้านตรงข้ามติดขึ้นเธอรีบโทรไปเช็คลูกคนโตอาจกลับมาแล้วก็ได้แต่เขาก็ไม่รับสายเธอรีบมุ่งหน้าไปที่บ้านหลังนั้นแต่มันก็ไม่มีใครอยู่ในบ้านมีคนโทรเข้ามาที่บ้านหลังนั้นแต่เขาก็ไม่พูดเธอได้เห็นแสงไฟที่บ้านแม่บ้านน่าจะกลับมาแล้วเธอจึงรีบวิ่งกลับไปที่บ้านหลังนั้นแต่มันก็ไม่มีใคร มันโทรมาอีกครั้งเธอสามารถดึงเวลาการโทรได้ตำรวจรีบโทรมาหาจิวรีบหนีเร็วมันโทรมาจากในบ้านหลังนั้น แล้วพอจิวหันหลังเธอก็เจอศพของทิฟฟานี่ไฟทั้งบ้านดับลงจิวรีบไปเช็คในห้องของเด็กเด็กมาหลบในกล่องเด็กสองคนชี้บนเพดานมีชายคนหนึ่งกำลังจ้องมองจิวมันได้เริ่มการไล่ล่าจิวสามารถพาเด็กๆหนีมาได้จิวพาเด็กมาหลบในสวนมันตามพวกเธอมาแล้วจิวเปิดตัวรถน้ำเพื่อพรางตัวเธอพาเด็กไปซ่อนและเธอเองก็ไปซ่อนใต้น้ำมันได้เข้ามาในสวนจิวดำลงไปในน้ำและเธอก็เจอศพของแม่บ้านเด็กหนีไปแต่ไม่สามารถเปิดประตูได้มันเจอจิวแล้วแต่จิวก็ต่อสู้และขังมันไว้ในสวนพวกเด็กๆหายตัวไปเธอได้เดินตามหาเด็กๆและเธอก็ถึงกับช็อกมันพังสวนออกมาแล้วจิวสามารถพาเด็กหนีมาได้แต่เธอถูกมันจับตัวไว้เธอกำลังจะถูกฆ่าแต่เธอก็ได้ปาขวดเหล้าและจุดไฟใส่มันเธอเอาที่เขี่ยฟืนแทงมันและวิ่งหนีมาด้านนอก ตำรวจมาถึงแล้วฆาตกรถูกจับตัวได้มันฆ่าคนมาแล้วสิบห้าศพและในตอนนั้นฆาตกรก็ได้จ้องหน้าจิว มันจ้องด้วยแววตาแห่งความเครียดแค้น เวลาก็ผ่านไป จิวตื่นขึ้นในโรงพยาบาลเธอพยายามเรียกหมอแต่ก็ไม่มีใครมาเธอได้ออกไปด้านนอกไม่มีใครอยู่เลยในโรงพยาบาลแห่งนั้นและฆาตกรก็ได้เข้ามาหาจิวเธอแค่ฝันไป หลังจากมองตาฆาตกรในครั้งนั้นมันก็ทำให้จิวกลายเป็นบ้าและเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับเรื่องนี้เป็นหนังรีเมคจากภาพยนตร์ในชื่อเดียวกันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า นะครับและมันก็มีภาคต่อด้วยถ้าสนใจให้ผมทำก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับหนังเรื่องนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงครับมันได้แรงบันดาลใจมาจาก Golden State Killer ฆาตกรโรคจิตในช่วงปี เจ็ดสิบถึงแปดสิบ มันก่อเหตุมาแล้วกว่า ห้าสิบหก ครั้งทั้งการทำร้ายการลักทรัพย์การข่มขืนรวมไปถึงการฆาตกรรมมีเหยื่อที่ถูกมันฆ่ากว่า สิบสอง รายนิสัยของมันคือการชอบเตรียมการล่วงหน้า มันชอบโทรไปขู่เหยื่อ โทรไปพูดคุย บางครั้งก็มีแค่เสียงหายใจ มันมักเข้าไปในบ้านเหยื่อเพื่อเตรียมการล่วงหน้า ปลดล็อกหน้าต่าง ซ่อนเชือกที่จะมัดเหยื่อไว้ บางครั้งมันส่งปืนให้เหยื่อ เพราะปืนนั้นถูกแก้ไขไว้แล้ว ใครที่สนใจก็สามารถไปติดตามได้ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ ก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณ